สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ มาเพาะพริกจากเมล็ดแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งพริกต้นนี้นะครับเป็นพริกที่อยู่ที่สวนของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ทนมากๆ แล้วก็ดกไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ โรคแมลงก็ไม่ค่อยกวนครับพันธุ์นี้เผ็ดได้ใจจริงๆ ผมก็ได้เก็บเม็ดสีแดงนะครับ สดๆจากต้นเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปทำการเพาะเมล็ดกันเลย
เม็ดพริกที่เราได้มานะครับ เราก็จะมาแกะเอาเมล็ดด้านในออกนะครับ พริกหนึ่งเมล็ดนะครับ ก็จะได้เม็ดในมันประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาเม็ดพริกทั้งหมดที่ได้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำครับ น้ำเปล่าเราเนี่ยครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะเลือก คัดสรรเม็ดดีกับเม็ดไม่ดีออกจากกันนะครับ เราจะนำเฉพาะเมล็ดที่จมน้ำเอาไปปลูกนะครับ ส่วนเม็ดที่ลอยนี้เราจะไม่เอา จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆหากล่องพลาสติกนะครับ แบบที่มีฝาปิดด้วย เมื่อเราได้กล่องพลาสติกมาแล้วนะครับ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ชุบน้ำให้เปียก แล้วก็ใส่ลงไปด้านล่างของกล่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วางเม็ดพริกลงไปบนกระดาษทิชชู่ วางเม็ดพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาเลย
หลังจากนั้นนะครับนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดาหนึ่งคืน ครบกำหนดเวลาแล้วนะครับ ก็นำออกจากตู้เย็นนำมาตั้งไว้ในห้องนะครับ ที่อุณหภูมิปกตินะครับ ให้ได้รับแสงแดดบ้าง แต่ไม่ให้โดนแดดจัดนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ต้นอ่อนพริกของเรานะครับ ก็ครบกำหนดแล้ว ได้เวลาเอาลงกระถางหรือเอาลงถุงปลูกแล้วครับ เอาออกจากกระดาษทิชชู่นะครับ ซึ่งก็ตอนแรกมันก็ตั้งต้นดีอยู่ อันนี้จะเอาลงดินนะครับ โดยเราจะใช้กระทงจากใบตองนะครับ ใส่ดิน จะไม่ใช้ถุงปลูกที่เป็นพลาสติกนะครับ วันนี้ จะให้เขามา เจริญเติบโตต่อใน ถุงปลูกนี้นะครับ จากใบตอง หรือท่านใดมีกระถางมีถุงปลูกอื่นๆมีถ้วยมีแก้วก็สามารถใส่ดินแล้วก็นำมาแยกก่อนได้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงดินเลยนะครับ เพราะต้นเขายังอ่อนอยู่ หลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆรดน้ำนิดหน่อยนะครับไม่ต้องให้ชื้นมากนะครับ เดี๋ยวรากเขาเน่า เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไว้ที่ร่มนะครับอย่าเพิ่งให้โดนแดด หมั่นรดน้ำนะครับถ้าดินแห้ง รอเขาเจริญเติบโตครับ และนี่ก็เป็นพริกที่เราชำไว้ในถุง ใบตองนะครับ ซึ่งก็เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะครับ สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็สามารถนำไปลงดินได้แล้วครับเนี่ย สำหรับวิธีนี้นะครับก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับถ้าท่านใด สนใจที่กำลัง อยากจะเพาะ ต้นพริกจากเมล็ดนะครับนำวิธีนี้ไปประยุกต์ทำใช้ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณนะครับไอเดียดีๆจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับใน YouTube ที่ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมจึงนำมาประยุกต์ ได้ต้นพริกจากเมล็ดแบบนี้เลยครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรที่สนใจในการที่จะปลูกพริกไม่มากก็น้อยถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ